สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องดูของเล่นกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับมีผิดพลาดการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับอันนี้เราก็มีอยู่กับตัว Nendoroid Guts นะครับจะเป็นชุด Guts ชุดนักรบดำ ชุดนักดาบดำนะครับ ตัว number ก็เป็น2134ครับ กล่องด้านข้าง กล่องด้านหลังเห็นท่าโพสต่างๆนะครับ ของ Good Smile Company นะครับ ตอนนั้นผม pre มาก็ประมาณ 1,900 นะครับแต่เราไปดู part ข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นะครับสำหรับ part ในกล่องก็จะมี ตัวดอยกัดนะครับ ผ้าคลุมก็สามารถขยับได้นะครับไป2ชิ้น มันจะเป็นบอลจอยนะครับสามารถ หมุนได้ ให้เห็นอ c เซสซอรี่ เล็กน้อยนะครับที่ข้างหลัง ก็มีมีดติดอยู่ที่เอวนะครับ นี่ติดอยู่ที่เอวติดอยู่ที่ลำตัว ครับ แล้วก็ part เปลี่ยนนะครับหน้า ก็จะมีหน้าปกติ หน้าแหกปากนะครับแล้วก็ตัว หน้า แสยิ้มนะครับ ที่ผมใส่ไว้อยู่ แล้วก็ นี่ครับตัว Dragon Slayer ตัวดาบครับ สามารถเปลี่ยนได้โดยการ ดึงออกครับ แล้วก็ เอา มือ นะครับใส่เข้าไป นี่ ครับ พอถือแล้วก็มี แขน ไม่เปลี่ยนครับจะเป็นท่า เป็นแขนงอสำหรับ ยิงปืนใหญ่นะครับ แล้วก็พาแขน สำหรับจับท่าฟาดดาบนะครับ ตัว แขนข้างขวาสำหรับท่าแบกดาบนะครับ แล้วก็แขนขวาสำหรับท่าเหวี่ยงดาบนะครับ แล้วก็ ตัวขา ด้านขวา ที่ไว้ ใส่ไว้สำหรับเป็นท่า เหวี่ยงดาบนะครับเพื่อที่มันจะได้งอขาได้ปกติดอย มันงอขาไม่ได้ครับ เราจะมี ตัว อะไร จอยคอ ไม้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ฐาน ใสหนึ่งอัน โอ้ราคา 1,900 นะครับให้แต่ฐานใส เดี๋ยวเราไปดู การจัดท่าเล็กน้อยๆกัน นี่ครับ สำหรับหัวผมจะเปลี่ยนไว้หน้าผมจะถอดมาก่อน แล้วก็ นี่ครับกัด หัวเม่น เวลาตอนเล่นครั้งแรกก็ถอดยากนิดนึงนะครับ แล้วก็เจ็บมือนิดหน่อย แต่ก็ตอนนี้ก็ ค่อนข้าง ง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ ดึงออกมา แล้วก็ เปลี่ยนหน้าเข้าไปกึก ผมกลับเข้าไป ต่อกึบ เดี๋ยวไปดูความพิเศษเลย นี่ครับแต่ตัวอื่นก็น่าจะทำได้เหมือนกันครับสำหรับตัวที่มีผ้าคลุม ก็ พอนี้นะครับ มัน ยืนเองได้นะครับแต่นี่เหมือนโต๊ะสั่นนิดหน่อย มันผ้าคลุมช่วยค้ำครับมันเลยยืนได้ แขนก็ หมุนได้ ประมาณนี้ ครับแขนหมุนได้ ขอติดช่องแขนเข้าไปก่อน อันนี้ครับแล้วก็ หมุนได้หมุนแขน หมุนมือ หมุนมือ ก็ เราจะไปติด ใส่ดราก้อนสเลเยอร์เข้าไปนะครับ ขอเปลี่ยนมือกัน เหมือนจะ เหมือนว่าจัดท่า ลำบากนิดนึง ไม่ได้เล่นนานอ๋อต้อง ข้อมือหน่อย ติดกลับเข้าไป ผ้ายืนเฉยๆ นี่นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการเปิดกล่องรีวิวตัว Nendoroid Guts นะครับ ก็ นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันเมื่อมีโอกาสครับขอบคุณมากครับ